อ้าวสวัสดีครับทุกคนและนี่คือรายการออฟฟิศติดกล้องเอ้ แล้วพวกเราคือบ้านกูเองเอ้ แล้ววันนี้นะครับเราจะมา paint เสื้อกันนะครับด้วยสเปรย์นะครับเพราะว่าวันนี้
เอ๊ะ
เย้วันนี้เราได้เสื้อหลุด QC มาจากยืดเปล่านะครับนี่ก็คือมีเสื้อหลายทรงเลยนะครับซึ่งเสื้อหลุด
เอ๊ะ
QC เนี่ยคืออะไร QC ย่อมาจากอะไรวะ
Quantum Break character จูบุดราก้อนบอล
ไม่ใช่หลุด QC ย่อมาจากอะไร
สี่คิ้ว
<laughs> คืออะไรวะQuality Control นะครับ
จริงจังเหรอ
ใช่เหรอวะ
นึกว่าส่งมา
ไม่ส่งอะถูกแล้วถูกแล้วพวกมึง
มาเร็วเลย
อ๋อ
ทำหน้าที่ได้ถูกต้องก็คือแบบเล่นเป็นตัวโง่ถูกต้องแล้วว่าหลุด QC เนี่ยก็คือ
โอเคโอเคโอเค โง่พ่อมึง
<laughs> เราได้เสื้อหลุด QC มาจากยืดเปล่านะครับซึ่งไอ้พวกเสื้อหลุด QC เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยคำว่าหลุด QC มันนิดเดียวจริงๆมันแบบมีเปื้อนนิดนึงเขาก็บอกว่าหลุด QC แล้วก็ต้องทิ้งแล้วในอุตสาหกรรมของแฟชั่นอะไรเงี้ยแต่ว่ายืดเปล่าเนี่ยเขาก็ใส่ใจเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับการรักโลกอะไรอย่างนี้เขาเลยส่งเสื้อมาให้เราเนี่ยในการ paint ได้นะครับเราก็จะทำให้พวกเสื้อที่ไม่ได้เอาไปขายแล้วเนี่ยมาทำให้มันกลายเป็นเสื้อที่กลับมาใช้ได้อีกครั้งมีลวดลายที่เท่ขึ้นด้วยพวกเรานะครับนี่ก็คือตรงนี้เราก็จะมีสีสเปรย์มากมายนะครับเดี๋ยวทุกคนจะออกแบบเสื้อกันเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าออกมาดูดีเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดประมูลให้ทางบ้านผู้ชมเนี่ยซื้อดีกว่าส่วนเงินทั้งหมดนะครับเราจะไปทำบุญ
เอ้ย อับดุลอับดุลอับดุล ทางบ้านผู้ชม
<laughs> เอามาเอ๊ว่าเลยดีกว่าเดี๋ยวแสงหมดไอสัตว์จะ6 โมงแล้วเนี่ยนี่ออยเอาแล้วมันอยากชนะจัดตอนเนี้ย
คอนเซปต์ของเราคืออะไรครับ
คิดว่าจะพ่นเป็นรูปม้าครับเพราะว่าม้าเนี่ยมันคือตัวแทนของความก้าวหน้าม้ามันวิ่งมันก้าวไปแล้วก็ตัวแทนของการต่อสู้ในยุคสมัยที่เราเพิ่งดูขนส่งด่วนมาไอ้ชื่อเรื่องอะไรนะ
สงครามส่งด่วน
สงครามส่งด่วนมาแล้วก็แบบว่าเอ้ยอ้วอยากมีม้าเป็นช้างเท้าหน้าอะไรอย่างงี้ไปดูนี้ดีกว่านี่ตรงนี้มีเทคนิคพิเศษนะครับอันนี้คือเห็นบอกว่าจะทำเป็นมัดย้อม
ยังไม่ได้บอก
เฮ้ยมึงบอกกูไปแล้วจะเป็นมัดแล้วก็พ่นด้วยสเปรย์นะครับ
อันนี้พ่นได้เลยป่ะ
เทคนิคแปลกใหม่
แต่ว่าอยากให้มันออกมาเป็นรูปด้วย
เฮ้ยโหแม่งเอาแล้วว่ะ
เฮ้ยใครแกล้งทำเสียง
อันนี้เน้นใกล้เน้นใกล้ตัวนี้
นี่ออยพับเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันดูดีนะ
กูแค่ทำเป็นชั้น
เราต้องมีแมสยูนิคอร์นป่ะ
เฮ้ยโหนี่เป็นแมงมุมเหรอ
แมงเต่าทอง
เฮ้ยเปอร์ชอบเลยอย่างงี้
มึงต้อง
เอออยากได้แมสซี่ว่ะ
เฮียว่าอะไรดีวะไอ้หม่ำ ไอ้หม่ำว่าอะไรอ่ะ
กูเหรอกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ะแม่งโครงสร้างมันเพี้ยนแล้วว่ะเพื่อน
เอ้าเสร็จแล้ว
แมงมุม เราจะมีเทคนิคพิเศษนะครับ เราจะโรยหญ้าอย่างนี้ให้เป็น pattern เราจะละเลงลงไป
มีเหลืองเข้มปะออย
นี่ไงข้าง
นี่มันก็จะ <laughs> มันก็เป็น pattern ที่
โอ้
มีลายที่แบบหญ้ามันบังนี่เห็นไหม
นี่คือแมงมุมเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อเพราะตอนเราออกปุ๊บมันจะมีเป็นลายขีดๆนะ
ใช่
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวชมเป็นงั้นแหละไอ้เหี้ย
นี่นะครับ เสื้อผมเสร็จแล้ว พยายามทำให้มันดูแบบวุ่นวายวุ่นวายข้างใน
เนี่ย
เพราะว่าแบบ
มันไม่ได้แดงจ๋านะ
เหมือนเวลาเสื้อมันหลุด QC ใช่ไหมเราเห็นภาพมันแบบเหมือนภาพปูโตที่มันเลอะที่เมื่อกี้บอกว่าเลอะนิดนึงเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดเสื้อมันเหมือนเลอะซอสหลายๆสีมาผสมกันแต่เรายังทำให้แบบเรายังใจดีกับมันได้ก็เลยมีหน้ายิ้มรวมถึงทะลุมาด้านหลังด้วย
ใจดีอีกแล้ว
นี่
เฮียกูแม่งเก่งสัตว์นี่ดูโครงสร้างของผม ไงเอ้ยดูไม่ออกเหรอเป็นม้าพยศแบบขี้มาไงแล้วแบบมีแบบสะบัดหัวแบบ นี่เฮ้ยดูอันนี้เทคนิคน่าสนใจนะดูดิ ตอนนี้คือมันดูเป็นแบบงาน sculpture อะไรบางอย่างนะสีดูนีออนนีออนแกะออกมาไม่รู้ work เปล่าแต่ตอนห่อเงี้ยเท่เลย ก็
เอางั้นถ่ายไปก่อน
นี่ก่อนนี่เฮ้ยด้านนี้เท่นะด้านนี้เป็น devil เฮ้ยเท่ว่ะ sense เขาดี sense เขาดีแต่ด้านหลังเนี่ยมันเป็นโลโก้ที่ parody กับไอ ออดี้ใช่ไหมคืออันนี้เป็นแบบว่าเหมือน
เหี้ยเอ้ย
parody ยี่ห้อออดี้ใช่ไหมแต่ว่าชื่อไอ can มันชื่อพันแสนก็เลยเป็นแบบว่าเป็นเลขศูนย์พันกับแสนไง
แค่นี้เลยเหรอ
ทำดาวดีกว่าเอ้ยด้านยิ้มเท่นะด้านยิ้มมาสวยนะไอ้ที่มีหน้ายิ้มอ่ะ
กูว่าต้องฉีดเพิ่มอ่ะ
น่ารักดีสีมันเหมือนสีมันซึมอ่ะ
คือสีมันซึมเลย
ใช่ไหม
แบบไม่ได้ตั้งใจแต่แม่งสวย
เนี่ยให้กล้องเห็นไปยังด้านสีซึม
เห็นแล้ว
สีมันซึมจากด้านหลังสวยเลย
เฮียทำเฮียอะไรกันวะ
เฮ้ยไอ้มอสแมงมุมมึงไปไหนแล้วเนี่ย
แมงมุมให้มันเป็นเบสของเสื้อ
โอ้ยแล้วที่ทำมัดย้อมตะกี้ไม่ work เหรอ
ไม่ work มานิดเดียว
แต่เส้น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 ก็สวยนะอ๋อก็คือมัดหลายๆแบบแล้วก็ทับลงไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยกูว่าเริ่มมา เฮ้ยนี่โหมาดูเฮ้ยเท่นะมันดูแบบว่าเป็นรอยยับของหินอะไรเงี้ยเหรอดูดิเฮ้ยแต่อันนี้มันใส่ได้จริงๆนะ
เฮ้ยโหยกูว่าอันนี้ดีนะข้างหลังอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันแค่ซึม
อันนี้ซึม
มัน
เฮ้ยแต่อันนี้ออกแนวแบบญี่ปุ่นนะอันนี้ออกแนวญี่ปุ่น
ซึมอะกูว่าดูดีนะ ดูแบบเออเลือดเลือดอ่ะ
นี่มาดูนี่ของกูดีกว่านี่เป็นม้าตาเขียว
เหมือนนะเหมือน
เหมือนอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่เท่วะเสื้อลายม้าฟ้านะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อนาชี กับสไปกี้บอย
ซึ่งตอนนี้นะครับยืดเปล่าเนี่ยเขามีเสื้อที่ชื่อรุ่นว่า EcoTech นะครับมันเป็นเสื้อรุ่นที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเอาเศษผ้าเนี่ยที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเอามาสับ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 เพื่อปั่นให้มันกลายเป็นเส้นด้ายใหม่แล้วก็เอามาเย็บเสื้อใหม่จนกลายเป็นเสื้อรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเสื้อที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะแล้วก็เผื่อหลายคนไม่รู้นะครับไอการที่เราเอาผ้ามารีไซเคิลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นคุณภาพที่กากลงนะเพราะว่าไอ้พวกเสื้อแบบนี้ที่เอาเศษผ้ามาสับเนี่ยกรรมวิธีมันยากกว่าการผลิตเสื้อใหม่ซะอีกนะครับแปลว่าต้นทุนเนี่ยก็สูงขึ้นด้วยนะเสื้อแบบนี้นอกจากใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถเป็นเสื้อที่มีลวดลายที่แตกต่างแต่ละตัวไม่เหมือนกันด้วยนะครับมันจะมีเม็ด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 สีนะครับก็สังเกตดูได้นะถ้าใครสนใจก็ซื้อได้นะครับดูของเปอร์บ้าง เฮ้ยของไอเปอร์โอเคนะไอพวกที่ไม่ใส่เยอะเกินไปเนี่ยเอานี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่มึงชอบเนี่ยมันคือสัญลักษณ์อะไรนะ
อนาชี
อนาชีอนาธิปไตยก็คือแบบว่าไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจ
แล้วนี่
ส่วนด้านนี้สไปกี้บอยเป็นตัวแทนของชอปเปอร์นะด้านนี้คือเป็นตัวมึงเอง
ใช่ใช่
แต่สีนี่คือมึงใช้สีแดงรองไปก่อนแล้วค่อยใช้สีเทาซ้อนขึ้นมา
ใช่ใช่
เท่ดีนะอันนี้เท่อันนี้เท่เป็นเวต้า อันนี้เป็นกายแก้วกายแก้วนี่เสื้อลายกายแก้วนะครับตัวนี้คิดว่าแบบเอาไปใส่ได้จริงของทุกคนใส่ได้จริงแล้วของมึงย้ายที่ทำไมวะ กล้องมาเพิ่งย้ายที่
เนี่ยดูใส่ได้จริง
ไม่แล้วคือเป็นเทคนิคเดียวกันกับวิภูเลยนะคือเทคนิคแบบว่าเราเอามาเสื้อมายับแล้วก็พ่นอะไรอย่างนี้แต่ของน้องสวยกว่า เด็กรุ่นใหม่มันอย่างนี้นะ ไอ้มอสเดี๋ยวรอ final ทีเดียวดีกว่าแม่งเปลี่ยนดับไปเรื่อยๆเลย เทคนิคพ่นเสื้อ
พ่นเสื้อ
ไหน
เฮ้อ
ไม่ทัน
ไอ้ต้องมีคนโยนให้
เดี๋ยวกูโยนให้มา1 2 3มันไกลไปว่ะเดี๋ยวกูพยายามพ่นให้มันอยู่กับที่1 2 3
ตัวนี้มันเริ่มมาจากที่เป็นแมงมุมครับเป็นเบสแล้วหลังจากนั้น ก็ ละเลงไปถามว่าทำไปเพราะอะไรเพราะกูคิดไม่ออกกูจะวาดอะไร กู มีสีกี่สีกูลงหมดเลยเน้นแบบว่าระบายอารมณ์ลงไป
เฮ้ยแต่สุดท้ายมีตัวอักษรด้วยนี่เขียนว่าอะไร
ปุกุ
ปุกุนะเฮ้ยแต่ไปมามันก็ดูโอเคอยู่นะเสื้อคนไหนเสร็จนะเดี๋ยวจะให้เดินไปที่กล้องแล้วบอกว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ต้อง bid ด้วยชื่ออะไรนะครับนี่ตรงนี้ลายม้าฟ้าลายของผมเองนะครับสุดเท่เลยเป็นม้าเอเลี่ยนนะ bid ขั้นต่ำ100นะครับเขียนว่านอตนะ bid นอต100นะ
ให้มาขายเร็ว
เนี่ย ของเปอร์
มึงก็ bid แพงๆ
ของเปอร์66 บาทเริ่ม bid 66 บาทสไปกี้บอยตัวเดียว
นี่จ้ะ ปุ๊กกู191เริ่มประมูลที่30 บาท
นี่เสื้อ1,100,000นะครับเริ่มต้นที่ 5,000 บาทครับ
ตัวนี้ไม่กล้าให้ใครแล้ว
ไม่กล้าให้ใครใส่เอง เป็นสกรีนหน้าหลังครับเต็มๆมีตอกปีแล้วก็นี่ฮะตะเข็บเดี่ยวด้วย
ใครอยากได้ก็คือเขียนมาครับว่าแคน bid เริ่มต้นที่ 5,000 นะ
อันนี้เป็นเสื้อที่ใจดีกับทุกคนนะครับถ้าใครอยากได้ก็เริ่ม0 บาทไป bid เองนะ
นี่โอ้โหต้องเขียนว่า time
time 0
time แล้วเริ่มต้นที่0
1แล้วกัน
1 บาทแล้วก็คือจะ bid ไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อแห่งความใจดีนะฮะถ้าเรามีความใจดีเสื้อแบบไหนเราก็จะมองว่ามันสวยได้นะ
เสื้อแบรนด์ ลูกของแบรนด์กันนี่อันนี้เป็นแบรนด์กันนี่ มีหัวใจ
ไม่รู้พูดไงต่อแล้ว
ใครเข้าใจมันอธิบายมันเทนะเฮ้ยแต่ด้านหลังสวยอยู่ด้านหลังเป็นแบบ I love ไง
โอเคเริ่ม bid ที่ 150 บาท
ต้องเขียนว่าออยนะ
อันนี้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแบบพับแล้วก็ฉีดไป
อย่างนะ เสื้อนี้ชื่ออะไร
ไม่มีเลยคิด
มีชื่อคอนเซปต์
เป็นคอนเซปต์แบบเลอะๆหน่อยแล้วก็เน้นสีแบบที่ตัดกัน
ชื่อคอนเซปต์ว่าเอิ่มเลอะๆหน่อย แล้วก็เน้นสีที่ตัดกันนี่ bid ได้นะครับชื่อจูนนะ
เริ่ม30ก็ได้
แล้วถ้าเต็มใจจริงๆต้องเท่าไหร่
31
เอา31นะ31โอเค
ก็รวมเป็นแบบรวมหลายเทคนิคแล้วเนี่ยมีลายเซ็นด้วยวิภู
แบบจับต้องได้เข้าถึงได้
เริ่มต้น900แล้วกันนะ900 900
ทุกคนเข้าถึงได้นะ
มันดูแบบเป็นไปได้ไง900
โอเคหมดทุกคนแล้วนะครับถ้าอยากได้ของใครก็คอมเมนต์มานะครับ จบคลิปยังไงดีวะ
จบอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่มึงดูนี่เฮ้ยเฮียหายไปไหนวะหู พี่ๆเขาหายกันหมดเลยอ่ะ